ผมคิดว่า เราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ มาก่อน แม้จะมีคนพยายามจะเทียบเคียงกับเหตุการณ์ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นมิติทางเศรษฐกิจ สังคม การเมืองอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ และที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่าเรากำลังถูกจัดระเบียบบางอย่าง จากใครก็ไม่รู้ นะเวลาเราพูดคำว่า New Order พูดคำว่าระเบียบโลกเนี่ยเราจะนึกถึงมหาอำนาจนะ แต่วันนี้เหมือนใครก็ไม่รู้เพราะมหาอำนาจเองก็กลับกำลังถูกจัดระเบียบอย่างรุนแรงเช่นอเมริกา นะจนวันนี้ผมก็ยังนั่งคิดว่าในฐานะที่เราสอนวิชาผู้นำเนี่ย เราสรุปได้ไหมว่าผู้นำโลกหลายๆ ภูมิภาคเนี่ยล้มเหลวในการรับมือกับวิกฤต เรื่องนี้ก็น่าถกแถลงกันอยู่เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญผมคิดว่า จุดแข็งอันหนึ่งที่ผมคิดว่าผมทำให้ผมรักประเทศไทยมากขึ้น นะครับ ความเอื้ออาทรมันเข้มข้นกว่าในอดีตเยอะมาก แปลกมากนะครับ อันนี้มันสวนทางนะ มีคนบอกว่าทุนนิยมนี่ทำให้เราเห็นแก่ตัวมากคนต่างคนต่างอยู่อะนะครับ ญาติพี่น้องผมหลายคนอยู่ต่างประเทศเนี่ย มีแต่คนอยากกลับเมืองไทยอ่ะนะครับ ในฐานะที่ได้รับผลกระทบทางอ้อมด้วยเนี่ยนะครับ เพราะเราเราไม่ได้ไปติดเชื้อเหมือนคนอื่นเขาเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มีคน ที่อยู่ใกล้เคียงเรากลายเป็นคนที่ตกอยู่ในความเสี่ยงเนี่ย ผมเห็นความเอื้ออาทร ความช่วยเหลือเกื้อกูลของคนไทยต่อกันเนี่ยสูงมากนะครับ จนทำให้ผมรู้สึกว่าประเทศไทยเราเนี่ย มันน่าอยู่กว่าที่คิดจริงๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศที่ เราพบว่ามีการถ่ายคลิปอัดคลิปบิงวอนรัฐบาลไทยขอเดินทางกลับประเทศให้เร็วที่สุด อยู่ที่นู่นที่นี่ไม่ไม่มีอนาคตอ่ะแล้วประเทศที่อยู่ก็เป็นประเทศที่เราเคยอยากไปกันทั้งนั้นอ่ะ นะครับ แต่รอบนี้มีแต่คนอยากกลับเมืองไทย ผมผมรู้จักผู้ใหญ่บางคนนะครับเขาบอกว่าอายุเจ็ดสิบกว่าเนี่ยลูกหลานไปตั้งหลักอยู่ต่างประเทศที่เจริญแล้วนะครับ บอกว่าเขาโชคดีมากที่ช่วงนี้เขาอยู่ที่ประเทศไทย เพราะลูกสาวก็บอกเลยว่าถ้าเขาอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มแรกที่ต้องถูกทิ้งและถูกขับออกจากโรงพยาบาลปล่อยให้ตายไป คือมันอเนจอนาถมาก แต่ในขณะเดียวกันประเทศเรานี่ไม่เลือกวัยครับ ไม่เลือกชนชั้นเราเห็นเศรษฐี เห็นเศรษฐีเห็นเจ้าสัวพยายามจะ แบ่งปันโอกาสสารพัดเราเห็นรัฐบาลทำงานกันอย่างหนักนะครับ จนการควบคุมระบาดในภาพรวมต้องยอมรับว่าเราแทบจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยซ้ำไป แล้วก็นี่เป็นความภาคภูมิใจที่ผมรู้สึกว่าผมรักประเทศนี้มากขึ้น รักคนไทยมากขึ้นครับ คือมีการพูดเรื่อง New Normal กันมากขึ้นนะครับ ซึ่งบางคนก็แปล เป็น ความปกติใหม่บ้าง ฐานวิถีชีวิตใหม่บ้างนววิถีบ้างแต่เอาเป็นว่าเรากำลังจะเข้าสู่ ระเบียบแบบแผนแบบใหม่นะครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาเราพูด New Normal เนี่ยผมคิดว่าเรากำลังถูกชุดความคิดแบบเศรษฐกิจครอบงำโดยไม่รู้ตัวอยู่เหมือนกัน นะครับเราจะเห็นรูปร่างความหมาย นะครับของคำว่า New Normal เนี่ยจากนักธุรกิจมากกว่ามิติทางสังคมศาสตร์ทางรัฐศาสตร์หรือแม้กระทั่งทางศาสตร์อื่นๆที่ผมคิดว่ายังน้อยไปหน่อยนะเช่น เวลา New Normal คนจะนึกถึงต่อไปธุรกิจจะขึ้นไปแข่งกันในออนไลน์ นะครับเรานึกถึง distancing นะครับการจัดระยะห่างทางสังคมใช่ไหมครับเรานึกถึง กินช้อนนะครับกินร้อนนะครับช้อนของใครของมันนะครับใช้เจลแอลกอฮอล์คือคือมันกลายเป็นรูปแบบไปนะครับแต่ว่าเนื้อหาที่ผมคิดว่า เรายังกระตุกกันน้อยหน่อยก็คือการพูดถึงการคิดแบบใหม่ การทำความเข้าใจโลกด้วยความรู้ ความจริงชุดใหม่ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องการ การกระตุ้นให้คิดเรื่องแบบนี้มากกว่านะครับและที่สำคัญผมคิดว่า New Normal ในภาคการเมืองเท่าที่เห็นชัดช่วง สองสาม เดือนช่วงที่เราจมอยู่โควิดเนี่ย เราเห็นการชุมนุมทางออนไลน์นะครับ กดดันรัฐบาลในบางเรื่องเช่น ประสิทธิภาพในการเยียวยาต้องดีกว่าเดิมไหม อย่างได้ผลนะครับ คัดค้านการเข้าร่วม โปรแกรม ซี พี ที พี พี นะครับจนสุดท้ายรัฐบาลก็ต้องถอยอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับถอยไปก่อนหรือแม้กระทั่งความพยายามจะเลื่อนการแบนสารพิษ ของภาคเกษตรออกไปเนี่ยนะครับก็สุดท้ายก็เลื่อนไม่ได้ตามกรอบเดิมคือเริ่มหนึ่งมิถุนายนภายใต้การเคลื่อนไหวผ่านโลกออนไลน์อันนี้ก็เป็น เป็นแพลตฟอร์มทางการเมืองที่ผมคิดว่าน่าสนใจถ้าวันหนึ่งกระบวนการกำหนดนโยบายสาธารณะหรือการตัดสินใจทางการเมืองมีแพลตฟอร์มบนดิจิทัลบนออนไลน์เนี่ย มันคงทำให้การเมืองนี้น่าอยู่และก็ทำให้ประชาชนทุกระดับมีส่วนร่วมอย่างเข้มข้นได้นะครับครับ